ปลายนิ้วเท้าขึ้นนะครับ จิกปลายนิ้วเท้าลงนะครับ ยกนะครับคราวนี้เวลายกเนี่ยให้รู้สึกถึงช่วงนี้นะครับ ช่วงกล้ามเนื้อชิ้นนี้นะครับลองดันขึ้นมาครับดันขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมาจาก หน้าแข้งนะครับขึ้นมาหัวเข่านะครับต้นขานะครับ ขนาดยกปลายเท้าขึ้นเขม่าท้องครับดึงครับเหมือนเราใช้ท้องอ่ะดึงปลายนิ้วเท้าเข้าหาตัว ให้รู้สึกถึงต้นขาครับแล้วก็เอามือหมุนขาเข้าไปเลยครับ หมุนอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราหมุนพลิกใช่แล้วก็ดึงปลายนิ้วเท้าขึ้นมา แล้วก็เขม่าท้อง คราวนี้ จิกลงไปครับ ท้องป่องเลยครับ เอาใหม่นะครับยกปลายนิ้วเท้าขึ้นเขม่า ใช่จิกลงไปท้องป่องเลยนะครับ ฝึกนี้10 รอบนะครับหายใจเข้านะครับยกปลายนิ้วเท้าขึ้นนะครับ หายใจออกนะครับจิกปลายนิ้วเท้า หายใจเข้านะครับยกปลายนิ้วเท้าขึ้นนะครับ หายใจออก จิกปลายนิ้วเท้า เอาใหม่นะครับหายใจเข้านะครับยกปลายนิ้วเท้าขึ้น หายใจออกจิกปลายนิ้วเท้าลง มือทำเป็นสัญลักษณ์ครับเราจะได้รู้ว่าอันนี้เราหายใจเข้าหายใจเข้า ยกปลายนิ้วเท้าขึ้น หายใจออกจิกปลายนิ้วเท้าลง4แล้วครับ หายใจเข้า ยกปลายนิ้วเท้าขึ้นนะครับ หายใจออกจิกปลายนิ้วเท้าลง คราวนี้นะครับเวลาเราหายใจเข้านะครับ หายใจเข้า เอาให้ได้ยินเสียงเลยครับใช่ หายใจเหมือนเราใช้กำลังข้างนอกครับไม่ต้องคิดถึงกำลังภายในอะไรมากมายนะครับใช่เอาใหม่นะหายใจเข้า จิกเลย แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า รู้สึกปวดเท้าไหมครับ พักผ่อนเท้าขยับ เอาปลายนิ้วเท้านะครับ กดลงไปนะครับยืดให้ตึงค่อยให้รู้สึกว่าข้อเท้าตึงนะครับ โทษนะครับใช้ ส่วนนี้นะครับกดลงไปนะครับใช้ส่วนนี้นะครับส่วนปลายนิ้วกดลงไป เรายืดนะครับให้รู้สึกถึงข้อเท้านะครับ ข้อเท้าตึงไหมครับ ใช้นี่นะครับใช่ใช้ตรงนี้กดลงไปครับเพื่อให้ข้อเท้าตึง นี่สมมุติเป็นนิ้วเท้าใช่ไหมครับ จิกลงไปใช่ ใช่เอาให้ข้อเท้าตึง ให้รู้สึกถึงข้อเท้าด้านหน้าที่ตรงนี้ครับทำงานนะครับ โอเคเปลี่ยนข้าง อีกข้างครับลอง สลับข้าง เราจะรู้สึกถึงการตึงของข้อเท้าสองฝั่งไม่เท่ากันใช่ไหมครับใครตึงฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายครับแล้วลองข้างฝั่งขวาดู ใครตึงฝั่งขวาครับ คราวนี้เราก็จะได้รู้ว่า เราเนี่ยต้องระวังขาไหนเวลาขยับใช่ไหมครับหรือว่าระวังข้อเท้าพลิกหรือข้อเท้าแพลง ฝั่งไหนนะครับ โอเค สะบัดปลายเท้านิดหน่อยครับ จากนั้นนะครับ มีคนถามคำถามเยอะครับว่าเจ็บขาหนีบหรือว่าเจ็บก้นทำยังไงใช่ไหมครับ เรา เอาส้นเท้าจิกลงไปนะครับหักปลายนิ้วเท้าขึ้นมานะครับแล้วบิดฝ่าเท้าเข้าหาตัวนะครับ แล้ววางนะครับ แล้วยืดขึ้นมาครับยืดให้ถึงตรงนี้ครับให้ตรงนี้ทำงานใช่ เขม่าท้องด้วยนะครับท่านี้ก็ไม่มีอะไรท่าง่ายๆครับแต่ว่าเราจะได้ใช้การหมุนของข้อสะโพกครับเวลาที่จิกนะครับให้รู้สึกตึงถึงช่วงบริเวณ ต้นขานะครับต้นขาที่เหนือเข่าครับ ลองบิดเข้ามานะครับคราวนี้ลองเอามือนะครับดันไปที่สะโพกแล้วก็ผลัก ใช่เอียงๆนิดนึงนะครับเป็นการยืดครับยืดบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ สังเกตนะครับถ้าเกิดเราผลักตรงนี้นะครับให้เราเอามือนะครับอันนี้เป็นก้นเราใช่ไหมครับให้ดันเข้าไปเลยครับ เพื่อให้ตรงนี้ครับยืดออกมาใช่ นับนะครับ1 2 3 4 5แล้วกลับขึ้นมาครับ หมุนขานะครับเดี๋ยวเราทำอีกรอบครับไม่เป็นไรนะครับ เราหักส้นเท้าขึ้นมานะครับ เปิดปลายเท้า วางกดนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับเอามือครับดันไปที่บริเวณด้านข้างครับ ถ้าเกิดเราก้มตัวตัวเราจะคอลแลบครับตัวเราจะย่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยืดขึ้นมาก่อน พอเรายืดขึ้นมาเสร็จเราค่อยดัน ใช่คราวนี้มันจะทำงานมากขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นมา เรารู้สึกถึงบริเวณเหมือนนี่เป็นเอวนะครับแล้วก็นี่เป็นหลังมันจะ มีการเบียดขึ้นมาใช่ นี่เราค่อยๆยืดกล้ามเนื้อที่เราจะใช้แต่ละวัน โอเค 1 2 3 4 5กลับเข้ามานะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเรายืดเนี่ย เราควรยืด2ครั้ง เพราะอะไร เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย เหมือนหนังกระติกครับ มันจะยังยืดไม่ค่อยออก พอครั้งที่2มันจะยืดได้มากขึ้นนะครับ เปิดปลายเท้านะครับ ใช้การบิดนะครับ เหมือนหมุนแขนนะครับ สังเกตนะครับ บิดจากข้อสะโพกนะครับ บิดเข้าฟึบนะครับ วางนะครับ พอวางเสร็จ ยืดตัวขึ้นนะครับ เหมือนมีคนมาดึงนะครับ แล้วก็ค่อยผลัก ก้นนะครับ ใช่ ตัวเราจะไม่ได้เอนไปด้านหลัง เอนไปด้านหน้า ตัวเราจะต้องเอียงไปด้านข้างนะครับ สังเกตนะครับ ชิ้นนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะรู้สึกตึงขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ค่อยถูกหลักตรงนี้จะไม่ตึง ต้องให้ตรงนี้รู้สึกตึงด้วย เพราะว่าตรงนี้ถูกการยืดและตรงนี้ถูกกด กลับเข้ามานะครับ ยกขาครับ บิด แล้วยืดใหม่นะครับ แล้วก็ดัน ยืดใช่ สังเกตนะครับ พอเวลาเรายืด ช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดตามขึ้นมาคือ หลังส่วนล่างมีคนรู้สึกปวดหลังส่วนล่างนะครับ เพราะว่าเราจะยืดไล่มาทั้งตัวนะครับ ถ้าคนที่รู้สึกปวดหลังส่วนล่างนะครับ วิธีการนะครับ ยืดตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ มือนะครับ อันนี้เป็นเหมือนรางครับ เหมือนรางนะครับ ลองถูลงถูขึ้นนะครับ เป็นรางครับ รางเนี่ยจะรูดลงใช่ไหมครับ แล้วก้นน่ะต้องเหมือนมีคนดึงออกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ ยืด ให้ยืดก้นออกไป แล้วก็พอยืนขึ้นก็ตรง แล้วก็อย่างนี้ก็งอเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ใช่ แล้วก็ขึ้น อันนี้เรายืดทีละชิ้นก่อนนะครับ ขึ้นประมาณ5ทีนะครับ คราวนี้นะครับ ยังไม่หายตึงหรอกผมรู้ วิธีการที่จะหายตึงมันเหมือนกับมันเป็นน็อตใช่ไหมครับ มันผูกกันอยู่ เราต้องหมุนออกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะฝึกท่าที่เราเคยฝึกอยู่แล้วครับ ก็เป็นท่าขยับขานะครับ ลองยกขาขึ้นมานะครับ ที่บริเวณแก้มก้นจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดหมุนของข้อสะโพกครับ หาเจอไหมครับ ที่เป็นจุดบุ๋มๆเข้าไปนะครับ จุดนี้เราจะ ใช้นะครับ เรา สองข้างนะครับ พอเราเจอแล้วเราเอานิ้วนะครับ 2 นิ้วนะครับ ดันเข้าไปในร่องเนี่ยครับ ที่เป็นจุดหมุนเนี่ยครับ เจอไหมครับ พอเจอจะอยู่ตรงด้านข้างครับเวลาหมุนจะยกขาจะเจอนะครับ หาเจอในขณะยกขาพอเจอเสร็จเนี่ยนะครับ หมุน นะครับเอานิ้วกดลงไปขณะหมุนนะครับเหมือนเราค่อยๆปลดน็อตตรงนี้ครับ หมุนจากซ้ายไปขวานะครับ10 รอบครับ1ช้าๆนะครับ ยืดไปไกลๆครับเวลาทำใหม่ๆทำไกลๆครับ2ครับ หลังนะครับข้างนะครับหน้าครับ ข้างหลัง3นะครับ4 5 6 7 8 9 10โอเค กลับเข้ามานะครับคราวนี้ หมุนจากขวานะครับ ไปหลังนะครับไปซ้าย แล้วขึ้นมาข้างหน้านะครับ 1 2